เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะครับ เอเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Jujutsu Infinite ฮะ อ่านชื่อผิดขออภัย ซึ่งแบบนี้นะครับ มันเปิดมาเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเล่นไป สอง วันที่แล้วเหมือนกันนะครับ สอง วันที่ผมเล่นไปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหนุกเอาเรื่องนะฮะเป็นเกมหนึ่งที่แบบ เป็นเกมเดียวที่ผมเล่นแล้วติดขนาดนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเบื่อเมื่อไหร่ เพราะผมเป็นคนเบื่อเกมง่าย แต่ถือว่าหนุกมาก ซึ่งวันนี้ก็ผมได้ทำการเล่นมายาวเยอะแล้ว แล้วก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะถ้าทุกคนเห็นนะว่าผมอยู่หน้าจอสุ่มใช่ไหมใช่ครับทุกคนนะ ผมจะมาสุ่มพลังกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ สามร้อยสี่สิบสี่ spin นะฮะ ซึ่งมันน่าจะน้อยสำหรับคนหลายคนเลยนะครับนะผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะหลายคนน่าจะดวงเกลือไปเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ อันนี้คือสิ่งที่ผมมีนะ ตอนนี้ผมมีตัวโจโจ แล้วก็จัดเมนต์แล้วก็ของตัวโกโจ แล้วก็ตัวดากอนนะครับ ซึ่งที่ผมจะสุ่มตอนนี้ผมจะหาตัว special grade นะ ถ้าสมมติไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าไอ้สามอันนี้ที่ผมใช้ตอนนี้คือยังจำเป็นอยู่ครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงของดากอนไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผม เพราะงั้นแล้วผมจะเลือกที่ไม่ใช้งานมันแล้วก็สุ่มไปดีกว่านะครับ เพราะว่ากูไม่อยากเสียเงินซื้อเยอะอะไรกว่านี้แหละนะครับพอมาสาม สอง หนึ่งปุ๊บกดสุ่มไปเลยฮะ ซึ่งอันนี้ผมเพิ่มใช้ Instant Spin ไปนะครับ อะไรวะ ผมเป็นการข้าม spin นั่นแหละครับผมนะประมาณนั้น เพราะงั้นแล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ของดีหรือเปล่าปุ๊บ มาดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้ตัว Special Grade มาโดยสามร้อย roll ซึ่งหลายคนก็เขาแบบสุ่มไปเยอะแล้ว เชี่ย รูปพ่อกลับมาหาอย่างไวอะเหี้ยแต่กูทิ้งต่ออะมาต่อครับ คือเมื่อกี้ก็กำลังพูดอยู่แม่งก็เสือกได้พอดีนะฮะซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่มันใช้การเล่นที่แบบว่าถึงคุณไม่มีพลังโหดคุณก็สามารถเล่นได้นะครับ โดยการ ไอ้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงไปอีกรอบมึงไม่ต้องกลับมากูรู้ว่าคิดถึง โอเคก็ถือว่าเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่คุณไม่สำไม่ต้องเป็นต้องมีพลังโหดนะ แต่แค่คุณใช้หมัดก็สามารถโหดได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกการใช้ skill ต่างๆ แบ็คฟุง Black Flash อะไรเงี้ยต่างๆ ให้คุณใช้นะครับ การใช้หมัดก็สามารถจัดการกับพวกนักคุณใส่ได้ พวกมีอย่างคำสาปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ What the fuck โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ผ่านไป สองร้อย roll แล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ roll เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม roll นะฮะ มา มาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้หรือเปล่านะ special grade อย่างนั้นขอสักอันนะ แบบโกจุงโกโจ ก็เราได้ไปแล้วใช่ไหมขอสุคุนะแจ็คพอตอะไรก็ได้สักอันเนี่ย นะครับ โอ้ shit
ขอโทษเด้ออามาไนตอนนี้เฮาบ่ได้สั่งไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย
ทุกคนครับ ผมก็บอกแล้วครับว่า ผมผมมันดวงดีอะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดว่ะคนดู ผมได้ลิเอาเว้ย โอเค สรุปเราได้ special grade ไปนะฮะ ภายในร้อยกว่าโลนะครับ ก็ถือว่าสุดยอด และเพื่อคลิปที่มันจะไม่สั้นเกินไปนะครับ ซึ่งมันก็มีพลังหนึ่งที่ผมไม่ค่อยใช้รองจากนั้นคือผมใช้แค่จับเมนกับโกโจนะเพราะงั้นแล้วเราก็จะตัดโกโจออกครับ เพราะงั้นแล้วก็สุ่มต่อปุ้งโลมากไล่มาหาคนดูเชื่อผมปะหวังว่าเขาจะไม่กลับมาหาผมอีกรอบนะไอเหมือนของไอตัวไดอากอนอะไอเฮียกลับมาบ่อยๆอะนะครับมาเฮ้ยโอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์กดตามให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมโชคดีครับผมโอ้โหเฮีย